สวัสดีจ้า น้องแตงกลับมาแล้วจ้า กับวันนี้มาในคอนเซปต์ทุนร้อยเดียวก็เสี่ยวได้ปะ เออ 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 ขออนุญาต bet สองบาท เพราะว่าวันนี้จนจริง เออ นี่ไง มาถึงก็เอาเลย ชิวๆเลยจ้า วันนี้ bet สองบาทได้ทั้งวัน เอาดิ ไม่หมดง่ายๆ เออ มาดิหนูหนู นี่ไง พัดเป็นไง พัดดอกนี้เป็นไง สิบสองบาท เออ ใช้ง่ายหมด ชิวๆไปก่อน ชิวๆไปก่อนวันเนี้ย อย่าให้เขารู้ว่าเราแบบมีแผนการอะไร เราชิวๆไปก่อน เออ หลอกเกมมัน อ้าว เงียบเลย ทีนี้ เงียบยาวเลยจ้า ไม่ได้การ ขยับทีละบาทเป็นไงทุกคน เขามัน มันเป็นสเต็ป เข้าใจไหม มันเป็นสเต็ปวันเนี้ย นี่ไง แมวมันโดนเราหลอกแล้ว <laughs> นี่ไง แล้วเดี๋ยว scatter จะลงมา นี่ไง ไม่ลงไง มันหลอกเรากลับทีน่ะ เป็นไง มันจะมาลงตรงนี้ ยังอีก <laughs> มาหน่อยจ้าแม่ขอร้อง สามบาทก็มีหัวใจไง เลิศ มาค่ะ คิงมาแบบนี้ สิบมาแบบนี้ แล้วก็แจ็คหรือเปล่า ใช่แจ็คหรือเปล่า คูณไปจ้า มา ยี่สิบแปดบาทจ้า เป็นไงเอ่ย กับทุนสุดมินิมอลของเรา ตอนนี้เรากำไรแล้ว สองบาท เฮ้ย ลงไปเก้าเก้าอีกแล้ว อืม คิงตัวเดียวไม่งั้นเต็ม เดี๋ยวมันเจอสูตรเรา สูตรเรา แจ็คอีกแล้ว อือ อือ ไม่มา ดูนี่จ้า สูตรก้าวกระโดดจ้า สองบาท สามบาท แล้วเออหลบสี่ กลายเป็นห้า นี่เป็นไง เป็นไง มันเจอแฮกแมปอะดี งง งง ไอแมวงง จังหวะนี้ งงเลย ไม่จบแค่นี้จ้า งง ชาวบ้านงงกันใหญ่เลย นี่ไง ไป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 ต่อ สวยฮาฟ เจมาไหมเอ่ย มาจ้า มาฮาฟ ซูชิยังไง เลิศ แตกไม่หยุด นี่ไง สวยมาก พี่แมวจะร้องไห้ มันเจอสูตรแฮกแมปของเราไปทุกคน มาดี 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 คิงมาบอ นี่ไง มาจ้า ได้อีก ได้อีก สวย สิบมาไหม อืม สวยมาก ต้องคิงแล้ว นั่นไง สุดปังไปเลยจ้า สุดปังไปเลยจ้า เต้าแมว ต้องสิบแล้ว อือ ยังไง คูณไปเลย เฮ้ย สิบแล้วยังไง สวยจ้า ต่อกันเลย อืม ไอกอง ไอกอง สวย คูณหกไปสิ งงเลย งง จังหวะนี้แมวงง มา อู้ สวยมาก โอ้โห คูณเท่าไหร่อ่ะ สิบสี่ สวยไม่ไหว สวยไม่ไหว ตอนแรกจะลุ้นถ้า scatter เข้า ปังเกิน เป็นไง เจอสูตรลับ ไปไปไหลยาวๆ ดอกนี้ อือหือ ฉันอยากได้พัด ฉันอยากได้พัด เฮ้ย ไม่มา ไปจ้า ได้ทั้งวัน ได้ทั้งวันจ้า สิบตัวเดียวอีกแล้ว โอ้ย อ่า ปุ้ง สิมาไหมเอ่ย มาจ้า จังหวะนี้ ยังไง ไม่หวือหวาเลย ไม่เห็นจะหวือหวาเลย ฉันอุตส่าห์มาในสูตรแฮกแมป อืม ไม่มาตอนนี้แล้วจะมาตอนไหน ใช่ไหม ทุกคนคิดเหมือนกันไหม ว่า ว่ายังไง อืม นี่ไง เรื่องมันเป็นอย่างนี้จ้า คุณพี่ สิบทีแบบสวยๆ มา อย่าให้ผิดหวัง ต้องมาแล้ว ไม่มา มาหน่อย อืม เอตัวเดียวอีกแล้ว สองทีสุดท้าย เอาดีๆ อ๋อ ยังอีก มาจ้า คูณสิ คูณไป มันเป็นอย่างนี้ไง ทุกคน คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ เอาได้ถึงสามไหม เอา เอา ยังไง สามพันจบ เรื่องเงียบ กินข้าวฟรีไปอีกหนึ่งวันจ้ะทุกคน ตามระเบียบ <laughs> ไปแล้ว วันนี้พอใจแล้ว เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายจ้า